อเล็ก เรนเดลโพสต์ภาพคู่แฟนสาวสุดหวาน นานทีปีหนไม่ค่อยออกสื่อค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นะคะ สาวๆทั้งประเทศเองเลยค่ะ แห่ยินดีกันเพียบหลังจากที่ก่อนหน้าหนุ่มอเล็ก เรนเดลได้มีการถูกเปิดเผย สาวปริศนานอกวงการนามว่าเจนนี่ ที่แท็กไปหาวันเกิดหนุ่มอเล็ก อเล็กเองเปิดตัวความรักครั้งใหม่ หลังครองสถานะโสดมานานค่ะ และงานนี้เจ้าตัวเองไม่ปฏิเสธนะคะ ขอไม่พูดเรื่องนี้ค่ะ อยากเก็บเรื่องนี้เป็นส่วนตัว ถ้าอยากจะเปิดเผยเรื่องนี้ก็เปิดเผยในช่องทางของตนเอง ล่าสุดอเล็กโพสต์ภาพคู่กับหวานใจอย่างสาวเจนนี่ต้อนรับวาเลนไทน์ซึ่งต้องบอกว่าน่ารักจริงๆค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะ